สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแปลงพยุงนะครับ เดือนนี้ เป็นเดือน 9 กันยายนวันที่ 28 อายุครบ 5 เดือนกว่าๆครับ บางต้นนี่สูง 3-4 เมตรนะครับ แต่อีกบางต้นนี่ก็ ไม่โตเลย ดินไม่ค่อยดีมั้งฮะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ความสูงประมาณเท่าไหร่เนี่ย 180 ถึง 2 เมตร ฝั่งซ้ายนะครับ ประมาณเกือบ 5-6 แถว ฝั่งขวามีอยู่ 2-3 แถวนี่ไม่ค่อย เจริญเติบโตเลย พอดีเอามะนาวมาปลูกด้วยครับ แซมเข้าไปอยู่ 4 แถวด้วยกัน 40 ต้น ไว้ รอพยุงโต ก็พอดีครับ ได้ 2-3-4 ปีได้อยู่ ส่วนแปลง ก็ปลูกหลายอย่างครับ มีฟักทอง มีแตงไทย แตงกวา คนแก่ปลูกไว้กินครับ ต้นงามดีจังเลย ส่วนมะนาวรู้สึกว่า ยังยาไม่ถึงโรคเยอะ โอ้โห เครือนี่ครับ ฟักทอง งามจริงๆ ดูครับ พยุงต้นนี้ ลิบเลยฮะ ตึก2ชั้น ผมว่า 5 เมตรได้ครับ ช่วงนี้ต้องพยุงเขาหนักหน่อย ยอดเขา โอ้ แต่ต้นนี้ต้นใหญ่พอสมควรครับนะ ลำต้นเขา นิ้วโป้งผม ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมอีก ต้นนี้นะทางจะยืนต้นได้แล้วฮะ มีบางต้นต้องตามขึ้นไปยะ ไปรัดเขาอีก บางต้นนี่ข้างบนนี่เขาเป็นพุ่ม ต้อง ตัดให้เขาเหลือแค่กิ่งเดียวครับ ไม่งั้นมันหนัก เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อายุ 5 เดือนครับ เดี๋ยวต้องลงมือ รัดเขาต่อครับ พยุงเขาต่อ 2 ปีนี้ต้องพยุงเขาก่อน ก่อนที่เขาจะพยุงเรา ครับ สวัสดีครับ